ประเด็นต่อไปชวนพี่ไชยยงค์คุยสรุปสถานการณ์ในพื้นที่ค่ะ เกี่ยวกับกรณีความคืบหน้าตรวจพบจดหมายข่มขู่ที่จะเก็บคนมุสลิมซึ่งเป็นอส ในพื้นที่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีค่ะ เรื่องนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรคะ
ครับสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้นะครับแม้ว่า หลายวันที่ผ่านมาจะไม่มีคนตายจะไม่มีระเบิดแสวงเครื่องเกิดขึ้นก็จริงครับแต่วันนี้ครับสถานการณ์ในการข่มขู่ในการพยายามที่จะก่อการร้ายยังเกิดขึ้นในทุกพื้นที่ครับอย่างล่าสุดนะครับการพบจดหมายของขบวนการ บี อาร์ เอ็น นะครับในหลายสถานที่ต่างๆเพียงแต่หยิบยกมาให้ดูแค่สถานที่เดียว
ครับ
นะครับ ก็ทำให้รู้ว่าครับขบวนการ บี อาร์ เอ็น ครับยังพยายามที่จะข่มขู่คุกคามนะครับเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามครับให้ถอนตัวจากการทำหน้าที่ในการเป็นข้าราชการในการเป็นอาสาสมัครในการเป็นทหารพรานในการเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่นะครับโดยข่มขู่ให้กลัวและก็ ข่มขู่ว่าถ้าไม่ถอนตัวออกมาเนี่ยครับอาจจะเสียชีวิตนะครับแล้วก็นอกจากใบปลิวแล้วครับยังตรวจพบการที่แนวร่วมในพื้นที่ครับเข้าไปขุดหลุมเข้าไป เตรียมที่จะวางระเบิดแสวงเครื่องในพื้นที่ต่างๆอีกหลายแห่งครับนั่นก็คือแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับขบวนการแบ่งแยก
ค่ะ
บี อาร์ เอ็น ครับใช้ทั้งวิธีการของการใช้ความรุนแรงนั่นก็คือใช้ระเบิดแสวงเครื่องใช้อาวุธปืนและใช้วิธีการในการข่มขู่คุกคามโดยการทิ้งใบปลิวโดยการใช้ จดหมายในการข่มขู่นะครับเพื่อสร้างสถานการณ์ให้คนเกิดความหวาดกลัวและให้สังคมเห็นว่า จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเป็นพื้นที่ที่ยังไม่เข้าสู่ ความสงบยังมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จากการแก้ปัญหาครับ
ค่ะ ประเด็นต่อไปค่ะพี่ไชยยงค์เกี่ยวกับความคืบหน้าผู้ก่อการร้าย โจรซุ่มยิงเจ้าหน้าที่อสชคตสุวารีอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสค่ะ ล่าสุดเห็นว่าผลตรวจพิสูจน์อาวุธเบื้องต้นเนี่ยออกมาแล้ว แล้วก็ปืนของกลางเนี่ยเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุมาแล้วหลายคดีเหรอคะ
ใช่ครับตกลงพบว่านะครับจากผลการพิสูจน์นะครับก็พบว่าปืนกระบอกนี้เป็นปืนกระบอกที่ มีการใช้ก่อเหตุจำนวนมากในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสนะครับโดยเปลี่ยนมือในการก่อเหตุไปเรื่อยๆนะครับจากอำเภอนี้ไปสู่อำเภอนั้นคือนี่คือลักษณะที่ผมเคยพูดว่านี่คือปืนกองกลางนะครับสำหรับการใช้ก่อเหตุของขบวนการ บี อาร์ เอ็น ครับไม่ได้อยู่กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มโจรกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับแต่ใช้วิธีการก่อเหตุเสร็จนะครับจะมีแนวร่วมที่ทำหน้าที่ด้านขนส่งนำมาเก็บนะครับและพอมีคำสั่งให้ก่อเหตุใหม่ก็จะมีคนที่เป็นแนวร่วมในเรื่องขนส่งครับเอาปืนนี้ไปส่งให้กับกลุ่มอื่นๆอีกนะครับ เพราะนั้นนะครับจากหลักฐานก็เลยรู้ว่าปืนกระบอกนี้มีการก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งที่สำคัญที่สุดคือการก่อเหตุด้วยการยิงนายเวอาลีคอปเตอร์เวจินะครับซึ่งเป็นแกนอดีตแกนนำของขบวนการ บี อาร์ เอ็น ที่ออกมารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับและก็ถูก ฝ่าย บี อาร์ เอ็น ยิงเสียชีวิตพร้อมทั้งใส่ร้ายป้ายสีนะครับว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ไทยที่มีต่อ แกนนำของขบวนการ บี อาร์ เอ็น ที่ออกมามอบตัวแล้วเพื่อที่จะ ทำให้แกนนำ บี อาร์ เอ็น ที่คิดจะมอบตัวครับอย่าออกมามอบตัวกับทางการไทยเพราะอาจจะถูก สั่งให้เก็บและก็เสียชีวิตอย่างกรณีของนาย นายอาลีคอปเตอร์ เวจินะครับซึ่งจริงๆแล้วครับการเสียชีวิตของนายอาลีคอปเตอร์นะครับเกิดจากฝีมือของแนวร่วมฝีมือของกองกำลังติดอาวุธของ บี อาร์ เอ็น เพื่อสร้างสถานการณ์ในการใส่ร้ายป้ายสีให้กับเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ครับ
ครับพี่ไชยยงค์ไอ้ผลการตรวจวิถีกระสุนเนี่ยโอเคแหละก่อเหตุหลายคดีไอ้ปืนกระบอกเนี้ยแต่ประเด็นก็คือว่าที่พี่ไชยยงค์เคยบอกว่า ปืนราชการตกอยู่ในมือ บี อาร์ เอ็น หลายร้อยกระบอกเนี่ยมันรวมถึงกระบอกนี้ด้วยไหมไหมฮะที่ยิงรถรถเกราะอสเนี่ยครับ
รวมถึงกระบอกนี้ด้วยครับนะครับนะครับรวมถึงปืนกระบอกนี้ด้วย นะครับ บี อาร์ เอ็น นะครับตั้งแต่ก่อเหตุมาตั้งแต่ก่อนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับ บี อาร์ เอ็น ไม่เคยซื้อปืนจากแหล่งขายอาวุธปืนเลยครับ บี อาร์ เอ็น ใช้วิธีการเก็บอาวุธจากเจ้าหน้าที่ไทยและออกไปใช้ในการก่อเหตุในการที่จะแบ่งแยกดินแดนครับ
อืม
สิ่งที่ บี อาร์ เอ็น นะครับ ไม่มีและก็ซื้อนะครับนั่นก็คือเรื่องของระเบิดแสวงเครื่องและเรื่องของกระสุนปืนครับ นะครับ
ค่ะ พี่ไชยยงค์คะแฟนรายการฝากถามค่ะว่า บี อาร์ เอ็น เนี่ยเขาไปหาลูกปืน เอ็ม สิบหก มาจากที่ตลาดไหนคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ไทยเราได้มีการสกัดหรือว่าสืบหากระสุนว่าแหล่งที่มาของกระสุนเนี่ยมันมาจากที่ไหนอย่างไรไหมคะ
ครับผมเคยไปคุยกับฝ่ายพิสูจน์หลักฐานนะครับแล้วไปคุยกับทางตำรวจที่ ทำงานด้านการสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้ครับ กระสุนปืน เอ็ม สิบหก ส่วนหนึ่งครับมาจากประเทศมาเลเซียเนื่องจากว่า รัฐบาลเนื่องจากว่ากองทัพบกของมาเลเซียครับใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก เช่นเดียวกับ กองทัพไทยนะครับเพราะนั้นนะครับกระสุนปืนเนี่ยครับส่วนหนึ่งมาจากประเทศมาเลเซียโดยเฉพาะกล่องเหล็กที่ใส่กระสุนปืนนะครับเป็นกล่องเหล็กที่
อืม
ขบวนการ บี อาร์ เอ็น นำมาดัดแปลงเป็น เครื่องมือในการ ประกอบเป็นระเบิดแสวงเครื่องนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่พบนะครับแต่ไม่มากก็พบว่า กระสุน เอ็ม สิบหก ส่วนหนึ่งครับมาจากนักค้าอาวุธในประเทศไทยนะครับเพียงแต่เรายังสืบไม่ได้ว่ามาจากนักค้าอาวุธกลุ่มไหนและมีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่มีส่วนร่วมหรือไม่นะครับ
อืม
เพราะบางเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องสำคัญที่เป็นเรื่องที่ตรวจสอบแล้วมันเป็นความเสียหายกับทางกองทัพนะครับทางหน่วยงานก็จะไม่ออกมาเปิดเผยให้กับประชาชนได้รับทราบครับ
อืม
ค่ะ ประเด็นสุดท้ายค่ะพี่ไชยยงค์เรื่องเล่าสภากาแฟเช้านี้มีเรื่องไหนถูกพูดถึงบ้างคะ
มีอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกครับมีการพูดคุยถึง เรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญครับหยิบเอาเรื่องของจริยธรรมนะครับมาเป็น เรื่องมาเป็นดาบเขาเรียกว่ามาเป็นดาบในการเชือดนักการเมืองนะครับเขาบอกว่าเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ดีมากอยากให้ศาลรัฐธรรมนูญยึดถือบรรทัดฐานของการใช้
ครับ
กฎข้อบังคับของจริยธรรมนะครับมาใช้ในการตรวจสอบนักการเมืองนะครับเพราะเขาเชื่อว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับใช้เรื่องจริยธรรมมาตรวจสอบนักการเมืองนะครับ จะช่วยให้ รัฐบาลจะช่วยให้การเมืองของประเทศไทยครับดีขึ้นนะครับเพราะนักการเมืองที่ทำผิดจริยธรรมครับจะไม่สามารถเข้ามาร่วมรัฐบาลเข้ามาร่วมบริหารประเทศได้นะครับเขาก็เลยฝากพูดกันและก็คุยกันว่าอยากให้ศาลรัฐธรรมนูญยึดถือบรรทัดฐานนี้ต่อไปกับทุกคนโดยเฉพาะรัฐบาลใหม่ที่จะมีบุคคลต่างๆเข้ามาดำรงตำแหน่งในรัฐบาลของท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะครับให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับ ให้นักร้องนะครับที่อยากจะร้องและอ้างว่าร้องเพื่อความ โปร่งใสร้องที่จะเห็นประเทศไทยดีขึ้นนะครับให้ไปร้องตรวจสอบรัฐมนตรีทุกคนที่มีเรื่องจริยธรรมนะครับและให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับเป็นผู้ที่ ดำเนินการเขาบอกว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้เรื่องกฎหมายจริยธรรมมาใช้นะครับอาจจะเป็นการปฏิวัติเงียบนะครับที่เกิดขึ้นในวงการเมืองไทย
อืม
ก็ได้นะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ครับศาลจริยธรรมนะครับแบกปัญหาหนักอึ้งเอาไว้ที่สองบานะครับเพราะเกิดวันไหนศาลรัฐธรรมนูญนะครับเกิดไม่มีมาตรฐานในการใช้เรื่องจริยธรรมอย่างที่ใช้กับอดีตนายกเศรษฐาทวีสินนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะเป็นองค์กรหนึ่งที่ไม่มีที่ยืนในสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับมีการพูดกันมากอีกเรื่องหนึ่งครับที่มีการพูดกันตั้งแต่เช้าวันนี้ครับเรื่องของพรรคลุงป้อมนะครับที่กำลังอลเวงอลหม่านกันอยู่นะครับว่าตกลงแล้วครับพรรคลุงป้อมเนี่ยจะเอายังไงจะมีสสแตกพ่ายไปไหนหรือว่าจะมีการปฏิวัติเงียบหรือว่าลุงป้อมครับจะแสดงอิทธิฤทธิ์อย่างไรนะครับในการร่วมรัฐบาลครั้งนี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ในวงสังคมนะครับวงสภากาแฟครับ
อืม ครับ
มีการพูดคุยกันมากครับเรื่องของพรรคพลังประชารัฐนะครับที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคนะครับและก็ มีความขัดแย้งกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเกิดขึ้นแล้วนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจเสียงเรื่องสุดท้ายครับคนในจังหวัดสงขลาครับบอกว่า ในห่วงที่ไม่มี รัฐบาลเนี่ยครับจะทำอย่างไรกับปัญหาของปลาหมอคางดำ
อืม
นะครับเพราะเขาบอกว่าวันนี้ครับไอ้วิธีการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำในจังหวัดสงขลาหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ไม่ได้ทำต่อเนื่องแล้วนะครับและหน้าฝนกำลังจะมาถึงครับถ้าหน้าฝนมาถึงครับปลาหมอคางดำที่มันอาศัยอยู่ในลำคลองต่างๆมากมายครับจะต้องไปกับน้ำท่วมและจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นกับทะเลสาบสงขลารวมทั้งประชาชนที่ยึดถืออาชีพในการเลี้ยงปลากระชังในการเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งในบ่อนะครับโดยเฉพาะทะเลสาบสงขลาเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงครับเพราะคนรอบๆทะเลสาบในสามจังหวัดครับต่างอาศัยการดำรงชีพด้วยเรื่องของการทำประมงในทะเลสาบสงขลาครับนี่คือเรื่องทั้งหมดนะครับที่เป็นเรื่องเล่าจากสภากาแฟครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ไชยยงค์มากเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันอีกรอบหนึ่งครับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ